สวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของ Add-on กัน อันนี้ก็จะเป็นตอบคำถาม เป็นส่วนที่ตอบคำถามแล้วก็คลายข้อสงสัยนะครับว่า อย่างวันนี้เราจะมาดูกันว่าคำถาม ที่ส่งเข้ามาก็คือ การ rebalance แบบ fix ไว้ที่ค่าค่าหนึ่ง เช่น fix ไว้ที่ 500 เหรียญกับการ rebalance แบบ fix ไว้ที่เปอร์เซ็นต์มันมีความเหมือนความต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าในความเป็นจริงนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันแตกต่างกันไปตามสภาพตลาดเลยคือ บางทีบางระบบอาจจะ gen cash flow ได้มากกว่า หรือว่าบางระบบอาจจะใช้งานได้ดีกว่า ซึ่งตรงนี้ไม่ได้มีหลักการตายตัว เพียงแต่เราจะมามองในมุมของ การเทรดที่ครบ loop แล้ว คือสมมติราคามันลงไปเยอะๆ แล้วก็กลับขึ้นมา แล้วก็ขึ้นไปสูงๆ เราก็จะมาดูกันว่าเฮ้ยถ้ามันเต็ม loop แบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับ เงื่อนไขนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ ก็คือ min asset size เป็น 1 นะครับ ก็คือrebalance ได้ขั้นต่ำสุดคือครั้งละ 1 หน่วย แล้วก็ เราจะไปดูตัว fix ไว้ที่ 500 ก่อน โดยที่มีเงินลงทุน 1,000 นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาพาทำทีละอันนะครับ ก็คือจะชี้ให้ดูจุดตรงนี้เลยว่า การที่เรา fix ไว้ 500อ่ะหมายความว่าถึงจุดจุดหนึ่ง ไอ้มูลค่าที่ fix ไว้เนี่ย มันจะเป็น asset ล้วนๆ ถูกไหมครับ อยากให้ดู asset percentage ตรงนี้นะครับ ก็คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย โอเค มันซื้อ 500 มันเป็นครึ่งหนึ่งของ 1,000 ถูกไหมครับ แต่สมมติพอราคามันลงเรื่อยๆอ่ะ สัดส่วนของ asset เราจะสูงขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมฮะ คือสัดส่วน asset ในพอร์ตเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ หรือพูดง่ายๆ คือมันจะซื้อหนักขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสมมุติเราตั้งให้มัน rebalance ทุก 5 เหรียญ การที่ราคาลงไปเนี่ย เงิน 5 เหรียญของเราจะซื้อ asset ได้มากกว่าเดิม ถูกไหมครับ นั่นส่งผลให้ ถ้าสังเกตตรงนี้นะครับ ราคาลงมา step แรก ซื้อเขาเพิ่มเข้าไปแค่ 2%คือเราซื้อเท่าเดิมนะครับ ซื้อ 5 เหรียญถูกไหมฮะ เพราะเราสมมติเรา min rebalance ทุก 5 เหรียญ แต่ว่าอันนี้มันจริงๆmin asset size คือ 1 ถูกไหมครับ แต่อันนี้คือ diff มันเกินอยู่แล้วถูกไหมครับ ทีนี้สมมุติลงไป หนึ่ง step เราซื้อเพิ่มก็คือซื้อ asset ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยจะคิดเป็น 2%แต่พอลงไปอีกเราจะเริ่มซื้อ 4%แล้ว ลงไปอีกหนึ่งยังซื้อ 4%อยู่คือdiff อาจจะใกล้เคียงกัน พอลงไปอีกเราเริ่มซื้อ 6%แล้วถูกไหมครับ คือเราจะเริ่มซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเงินก้อนเดียวกันเนี่ย พอราคามันลงมาเราดันซื้อได้มากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือ asset value ที่เราถือเนี่ยมันน้อยลงถูกไหมครับ จากเดิมถ้าสังเกตตรงนี้ครับ asset value ตอนเราซื้อเข้ามามัน 500 แต่พอราคาลงไป asset value ที่เราถืออยู่มูลค่ามันลดลง มันทำให้เราต้องซื้อเข้าไป เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็คือสุดท้ายเนี่ย สุดท้ายแล้วคือ จะเห็นนะว่ามันไปได้ไม่สุดทางถูกไหมครับ คือถ้าราคาลงมาเรื่อยๆ มันจะไปได้ถึงจุดหนึ่งที่เราซื้อจนเงินหมด เท่านั้น ทีนี้ไอ้จุดนี้มันอยู่ตรงไหน เราเคยคุยกันไปแล้วว่าเราสามารถคำนวณคร่าวๆได้ว่าจะอยู่ตรงไหนถูกไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียเลยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเทรดแบบนี้ ถ้าเกิดเรา fix ไว้ที่ value แบบนี้ พอราคาลงไปถึงจุดนึงอ่ะ เราจะไม่มีเงินซื้อต่อแล้ว ถูกไหมครับ ก็วิธีแก้ปัญหาคืออาจจะต้องเติมเงิน หรือว่าก็คือไม่ต้องเลือกใช้แบบนี้ตั้งแต่ทีแรก ถูกไหมครับ ทีนี้มาดูขาขึ้นมา ขาขึ้นมาก็คล้ายๆกันนะครับ คือ มันก็จะทยอยขาย ขาขึ้นมาเนี่ย โอเคยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ทยอยขาย fix เป็น พยายาม fix เป็นที่ 500 แต่ข้อสังเกตคือจุดสูงสุด อันนี้มันมีขอบสูงสุดนึกออกไหมฮะ ขอบสูงสุดหมายความว่าคุณก็จะไปขาย ที่ราคาสูงสุดได้คือ เหมือนที่เราเคยคุยกันมาแล้วก็คือที่ min asset size เท่ากับราคาที่ขายได้ก็คือ 500 เหรียญ เท่ากับว่าอันนี้จะมีขอบบนถูกไหมฮะ อย่างอันนี้สมมติจบรอบเราจะได้มาประมาณ 96 เหรียญ ที่ แล้วเดี๋ยวหยุดไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบดูกับการ rebalance เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อันนี้คือเป็น rebalance แบบ fix value เนาะ เดี๋ยวเราไปดู rebalance แบบ fix เป็นเปอร์เซ็นต์กันว่า ผลที่เกิดขึ้นเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับ มาดู <coughs> rebalance แบบ fix เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ พอ fix เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย สังเกตว่าตอนเริ่ม เรามี1,000เราซื้อไปfix value คือ 500 เราก็ซื้อไป 500ของ asset value percentage เนี่ย ก็คือจะ 50 พอราคาลงมา จะสังเกตว่าถ้าเทียบกับแบบบนนะครับ แบบที่เรา fix เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย asset value มันจะเลี้ยงอยู่ใกล้เคียงกับ 50% เสมอ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นการเทรดที่เราตั้งใจอยู่แล้วเนาะให้มันเป็นแบบนี้ ทีนี้มาดูขาลงนะครับ สมมติราคามันลงไปเรื่อยๆ ดูที่เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าไม่ว่าราคาลงไปต่ำสุดขนาดไหนเนี่ย เราจะยังคงซื้อได้เสมอ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ระหว่างทางที่ลงมาเนี่ย เราเหลือ cash ไว้ 50% เสมอ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าราคาลงไปต่ำขนาดไหนเนี่ย ยังไงเราก็มีเงินซื้อ อย่างสมมุตินะครับ สมมุติสุดท้ายเลยเนี่ย cash เราเหลือน้อยจริงๆ cash เราเหลือแค่แบบอันหนึ่งและ asset value เราเหลือหนึ่ง <coughs> เราก็ยังคงซื้อได้อยู่เลยถูกไหมครับ เพราะว่าเรามี cash อะถ้าหน่วยขั้นต่ำมันซื้อได้เราก็ซื้อได้ถูกไหมครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นข้อดีว่าเฮ้ยถ้าอยากเผื่อให้สุดทางจริงๆ คือจริงๆ ถ้าพูดถึง รากของการเป็น closed system จริงๆเนี่ยการ rebalance แบบ fixed value เนี่ย จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ไปได้สุดทางกว่า safe กว่า เติมเงินเข้ามา 1,000 เราไม่มีความจำเป็นต้องเติมเพิ่มเลยถูกไหมฮะ นอกจากว่า เอ้ย ไอ้ไซส์ขั้นต่ำที่เราต้องการ re อ่ะ ราคามันสูงเกิน เงินที่เรามีแล้ว แล้วก็ re ไม่ได้ ก็คือถ้าไปถึงจุดนั้นจริงๆ มันก็แบบมันก็จบแล้วอะครับ ถูกป่ะ ทีนี้ มาดูขาขึ้นมั่ง ขาขึ้นก็ใกล้เคียงครับ คือเราก็จะพยายามเรียง asset ให้อยู่ที่ 50%อยู่ดี แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยากให้ไปดูตอนที่ราคากลับไป 10 บาท อย่างอันเนี้ย สมมุติถ้าเทรดครบรอบจาก 10 ไป 1 แล้วกลับมา 10 เนี่ย แบบ Fixed Value จะได้ cash flow ออกมาประมาณ 96 เหรียญ แต่แบบFixed Position Size เนี่ย จะได้ออกมา 251 เหรียญ ถามว่าตรงนี้เกิดจากอะไรนะครับ ทั้งที่เอ้ยเหมือนกับว่า ตัวแบบ Fixed Value เนี่ย ตอนราคาลงเราซื้อเยอะกว่าด้วยซ้ำสังเกตไหมครับว่ามันจะมีจุดที่หายไปอ่ะ จุดที่ Fixed Value มันหายไปก็คือช่วง 2 บาท 1 บาท ซึ่งเป็นช่วงที่ถูกจริงๆอ่ะเราไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็ช่วง 2 บาท 3 บาทขาขึ้นมาเราก็ไม่ได้ทยอยขายอีก ซึ่งตรงนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่ง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า คือผมไม่ได้อยากสรุปครับ จริงๆ คลิปนี้จะไม่มีการสรุปนะว่าแบบไหนดีกว่ากัน เพียงแต่ว่าจะอยากให้เห็นจุดเด่นจุดด้อยเฉยๆ อย่างการ rebalance แบบfixed percentage เนี่ย ข้อเสียแน่นอนก็มีครับ คือกว่าจะได้ re แต่ละทีบางทีแบบราคามันต้องขยับพอสมควรถูกไหมครับ แล้วก็sizing ในการซื้อในการขายแต่ละครั้งถ้าเทียบนะครับ อย่างดูช่วง1ถึง1ถึง5แล้วกันนะครับ เอ้ย10ถึง5แล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่า เอ้ย อันนี้ซื้อเยอะแบบ50 50มันเท่ากันอยู่แล้วเนาะ5 7 9 12 17นะครับ แต่ ในระหว่างที่ rebalance แบบ fixed percentage มันจะซื้อแค่แบบ 2 4 4 5 6 9 อะไรเงี้ยครับ นั่นแปลว่าสมมติถ้าราคามันแกว่ง อยู่แค่เนี้ยสมมติมันแกว่งแค่ 10ถึง5 10ถึง5 10ถึง5แกว่งถ้าราคาเป็น sideway ยังไงการ fix แบบ fix value การเทรดแบบ fix value เนี่ย มันต้องให้ cash flow เยอะกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับ ในขณะที่ <coughs> ถ้าเกิดราคามาลงต่ำจริงๆ การ rebalance แบบFix percentage เนี่ย ก็จะได้เปรียบกว่า ซึ่งอันนี้ก็ต้องไป weight ดูกันเองนะครับ ว่ากลยุทธ์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้เราต้องการอะไรเราต้องการเทรดให้ได้นานที่สุด หรือเราต้องการเทรดในช่วง sideway อะไรก็ว่าไป ก็ประมาณนี้ <coughs> ต่อมานะครับ มาดูตอนที่ ปลายมั่ง ปลายของการเทรดแบบ 50-50 เนี่ย เรารู้กันใช่ไหมว่าถ้า Fix Value เนี่ย มันไปขายได้มากสุดก็คือ 1 หน่วยราคา 500 ทีนี้เราจะไปดูที่ 1 หน่วยราคา 500 ของการเทรดแบบ Fix Percentage นะครับ ว่ามันขายหมดหรือยัง <coughs> อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ราคา 500 แล้ว Asset ยังเหลืออยู่ 10 หน่วยอยู่เลยนะครับ แต่ว่าสัดส่วนก็เป็น 53% จะสังเกตว่าการเกาะไปกับเทรนในขาขึ้นเช่นเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดราคามันทะลุทะลวงจริงก็ การเทรดแบบ Fixed Percentage ก็จะไปได้สุดทางกว่า อันนี้ผมทำมาถึงแบบเท่าไหร่วะ ประมาณ 700 ป่ะ เฮ้ย โทษนะครับ การ9ราคาประมาณ 900 มันยังขายไม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากว่าจะถึงขั้นต่ำในการ rebalance ได้เนี่ย มันต้องใช้ช่วงนานมาก อย่าง rebalance ครั้งล่าสุดที่ราคา 705 ถูกไหมครับ ขอดูก่อนหน้านี้แล้วกัน 705 คือ ก่อนจะถึง 705 เนี่ย มัน rebalance ที่ 548 เนี่ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสัดส่วนกว่าที่สัดส่วนตรงนี้มันจะปรับอ่ะ กว่าที่สัดส่วน asset ที่ถือมันจะปรับจนถึงขั้นต่ำในการ rebalance ได้ มันไกลมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการเปรียบเทียบตัว Fix แบบ Percentage กับแบบ Fix แบบ Fix Value ส่วนจะใช้แบบไหนก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าเอ้ยแบบไหนมันเหมาะกับเรามากกว่า หรือเหมาะกับสภาพตลาดมากกว่า อย่างช่วงนี้ถ้ามองเป็นขาลงการใช้ Fix Percentage อาจจะ safe กว่า อาจจะโอเคมันไปได้สุดทางกว่านะครับ เอาง่ายๆคือปลอดภัยกว่าว่างั้นเถอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสมมุตินะครับ สมมุติแบบราคามันขึ้นมาสูงๆเงี้ยเราอาจจะบอกว่า ข้อดีของการ fix แบบ percentage คือเราจะบอกว่า เฮ้ย 50%ฉันว่ามันมากเกินไปแล้ว งั้นฉันขอปรับถือ asset เหลือแค่ 30% ได้ไหม ก็สามารถปรับมันสามารถปรับได้ถูกไหมครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น 30% แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ขายพวกนี้จนหมดมือมากขึ้น หรือเราอาจจะแบ่งอาจจะไปปรับให้ advance หน่อยก็คือแบ่งเป็นช่วงราคา ถ้า ช่วงราคายังอยู่ใน 500 ถือ จะแบ่ง 50% ถ้าเกิน 500 ไปจะเป็น 30 เกิน 700 ไปจะเหลือแค่ 20 ถ้าเกิน 1,000เราไม่ถือละ จบปิดเกม อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ คือก็ ลองไปพลิกแปลง ลองไปเล่นดูนะครับ ลองไปดีไซน์กันดูว่าเราจะเทรดแบบไหนยังไง ก็โอเคครับสำหรับการเปรียบเทียบ Fix Value กับ Fix Percentage ก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวส่วนอื่นก็เดี๋ยวเราไปดูต่อกันครับผมในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ